สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ วันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ ใครก็ตามที่มีลัคนาเมษก็สามารถรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะแบ่งราศีตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ตัวเลขเพิ่มเติมให้ด้วย ท้ายคลิปจะมีชุดตัวเลขนำโชคให้แก่เจ้าของดวงชะตา หรือผู้ที่เกิดในราศีเมษกันด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือคนที่เกิดในวันที่ 14 เมษายนค่ะ ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็รับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ในส่วนนี้จะขออนุญาตใช้ไพ่นะคะ 2 ชุดนี้ในการทำนายนะ จะเป็นไพ่พระพิฆเนศด้วยนะคะ จะช่วยเปิดในส่วนของบทสรุปท้ายคลิปให้ เราจะขออนุญาตพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานก่อน แล้วก็ไปถึงเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็ความรัก ความรักของเราจะมีให้ทั้ง3 part เลยนะคะ part คนโสด สถานะไม่ชัดเจนคนคุย แล้วก็จะเป็นสถานะของคนมีคู่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ คนที่เกิดในราศีเมษในช่วงระยะนี้นะคะ ขออภัยในการ dead air นะ พอดีว่า <laughs> เคลียร์หน้าต่างหน่อยเพราะว่าเสียงดังเมื่อกี้เปิดแอร์ แอร์เปิดแรงไว้นิดนึง <laughs> อ่ะไปเลยค่ะ ราศีเมษ นะ การเงินการงานนะคะ ในช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไร เอ๊ะ พูดผิดพูดถูกนะ พอดีว่าอัดไป <laughs> อัดหลายคลิปวันนี้คือแบบ energy แบบในการอยากเปิดไพ่มันมีสูงมาก แล้วราศีเมษเป็นราศีท้ายๆนะ เหลืออีก3ราศีเนาะ ราศีเป็นราศีท้ายๆก็เลยอาจจะแบบว่ามีแบบ สลับไปสลับมาบ้างพูดลิ้นพันกันบ้างอะไรบ้างนะ การงานช่วงนี้ค่ะ คุณเป็น The Empress เลยนะ โอ้โห ดี สั้นๆค่ะ ดี เลิศ เป็นที่รัก เป็นที่งานคุณน่ะคือแบบ โอ้โห ผู้ใหญ่เอ็นดูด้วยอ่ะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะ คุณมีช่องทางในการหาเงินหลายทางนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนขยันมากๆเลยค่ะ ราศีเมษช่วงนี้ คุณรู้สึกว่ามีการ active action ในชีวิตค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่า อุ๊ย ตัวคุณขยันมากกว่าเดิมอ่ะ รู้สึกว่า เอ้ย ทำไม ช่วงเนี้ย อุ๊ย ยิ่งทำตรงนี้แล้วได้เงิน อ่ะ อยากทำตรงนั้นอีก ทำตรงนั้นแล้วได้เงิน อ่ะ อยากทำตรงนี้อีก เอ้ย อยากต่อเงิน อยากต่อเงินต่อทองต่อยอดทางการเงินไปเรื่อยๆเนาะ ไพ่เด่นมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการงานนะ นี่ยังขนาดนี้ยังไม่ได้เข้าเรื่องการเงินเลยนะ แต่ไพ่เหรียญน่ะขึ้นถึง5ใบอ่ะ ธรรมดาซะที่ไหนพร้อมกับ The Empress ขึ้นน่ะ สั้นๆเลยค่ะ งานในช่วงนี้คุณคงไม่ได้ทำแค่หน้าเดียวแน่นอน คุณมีความสุขกับการจับเงินค่ะ ได้ทำงานที่จับเงินจับทองทุกวันแล้วจะดี ถ้าวันนี้ใครที่เป็นลูกจ้างนะคะ หรือทำงานประจำอยู่นะ โบเชื่อว่าคุณอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเลยทำให้คุณแบบพอเห็นเงินแล้วคุณกระชุ่มกระชวยแล้วแบบมีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตในการหาเงินเพิ่มมากขึ้น โอ้ คือดีนะคะ ชาวราศีเมษช่วงนี้ดีนะไหนมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนิดนึงเนาะ เมื่อกี้การเงินมันสัมพันธ์กับเรื่องของการงานมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะแบ่งเลยแล้วกัน ถ้าเงินดีขนาดนี้โชคลาภจะเป็นยังไง ถ้าเงินดีขนาดนี้โชคลาภจะเป็นยังไงคะ ราศีเมษ ราศีเมษเป็นยังไงคะ ราศีเมษ ว้าว อือหือ โชคลาภแอบแบบติดติดขัดขัดเหมือนกันนะ มี วีเวิร์ดเบาๆ แอบติดขัดเหมือนกันนะโชคลาภแอบติดขัดเหมือนกันนะ แต่เท่าที่ดูนะ มันก็ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ ว้าว ไพ่สวย ขออนุญาตขยายนิดนึง อ๋อ เข้าใจละ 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 เรื่องโชคลาภอะ ก่อนหน้านี้คุณปังมากเลยนะ โบ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ โบว่าก่อนหน้านี้คุณปังมากเลย คุณสามารถแบบหาเงินหาทองจากการเสี่ยงโชคได้แบบ ดูแลครอบครัวได้เลยอะค่ะ แต่ตอนนี้ มันต่างกันตรงที่ว่า คุณอาจจะแบบไปขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วแบบ รู้สึกเหมือนแบบว่าท่านให้อะแต่เหมือนให้ไม่พอ คุณก็เลยแบบไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆจนแบบ มีปัญหากับดวงชะตาของตัวเองเลยอะไพ่ The High Priestess ขึ้นอะเหมือนคุณกำลังแบบ มีการเตือนมีสัญญาณเตือนเกิดขึ้นค่ะว่าให้ไปต่อบุญต่อเงินต่อทองหน่อยนะคะทำบุญเยอะๆค่ะไพ่บอกให้คุณทำบุญเยอะๆถ้าคุณอยากมีโชคนะราศีเมษ ทำบุญเยอะๆแล้วก็เวลาทำบุญเนี่ย แนะนำนะขออนุญาตขยายไพ่นิดนึง จริงแหละช่วงนี้โชคลาภติดขัดจริงๆแหละ คุณไปทำบุญค่ะ พาครอบครัวหรือคนที่คุณรักไปทำบุญนะคะทำบุญร่วมกัน แล้วจะได้หนุนเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภร่วมกันคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะคะจากคนที่ อยู่ในธาตุไฟนะซื้อเวลาจะซื้อลอตเตอรี่นะหรือว่าเวลาจะเสี่ยงโชคอะค่ะให้เสี่ยงกับคนที่มีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเหมือนเราเนี่ยแหละแล้วจะดี นะได้แล้วอย่าลืมพาครอบครัวไปทำบุญนะคะ ทำบุญร่วมกันนะจะได้ช่วยกันแบบเปิดดวงชะตาเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ดวงแบบทางการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่บอกมาแบบนี้นะเหมือนแอบแบบ แอบลืมอะไรบางอย่างที่ตัวเอง เคยบอกไว้หรือเปล่า นะก็ ลองดู ต่อไปนะคะ เราไปพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ชัดเจนนะว่า เอ๊ะ มันติดอะไรหรือมันมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากแบบ อยากลองเคลียร์สักครั้งหนึ่งคุณโบ จะติดต่อช่องทางไหน แอดไลน์ ID มาหาโบได้เลยค่ะนะคะ แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ ด้านล่างคลิปมาหาโบได้เลยนะคะ ที่ bo.2317 นะคะ จะจัดคิวให้ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ไปกันต่อที่เรื่องของความรักนะคะThe Death ขึ้นใบแรกเลยความรัก ตัดสินใจ นะ คนโสด นะ ชุดนี้จะเป็นไพ่ของคนโสดอยู่นะคะ ว้าว คนโสด ฉันก็ตัดสินใจที่จะโสดต่อไปจ้ะ สวยๆ สวยๆจ้ะ ฉันไม่ต้องการภาระค่ะ ตัดจบเลยค่ะ โอ้โห ไพ่แบบเด็ดจบมาก คือสวยก็สวยต่อไป คือตัดสินใจแล้วว่าช่วงนี้ยังไงขอแบบอยู่เป็นโสดไปก่อน ถ้าจะได้ก็ขอให้ได้แบบดีๆไปเลย ขอให้ได้แบบคนที่แบบเสมอกันนะ คือช่วงนี้เสน่ห์แรงมากเลยนะ มีคนมาขายขนมจีบ มีคนแบบมาสนใจในตัวเรามาก แต่เราไม่เอาใครเลย เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองค่อนข้างมากอะ เราเลยยังไม่เลือกใครในตอนนี้ แล้วเราก็แบบว่าอยู่แบบสวยๆเลยอะ อยู่แบบสวยๆเลย ฉันแบบยังสบายใจดี ไม่อยากมีภาระเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็โสดก็ดีอยู่แล้วเปล่า โสดก็ดีอยู่แล้วเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เป็นทรงประมาณเนี้ย ทีนี้เราไปดูกันที่สถานะที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ หรือคนที่มีคนคุย หรือคนคุยกันนั่นแหละ ไพ่ อุ้ย ไพ่กระเด้งมาเลย ควีนดาบ ควีนค่ะ ไนท์ถ้วยนะคะ โอ้โห ความรัก คุณต้องการความชัดเจนค่ะช่วงนี้ สำหรับคนไม่ชัดเจนอยากได้ความชัดเจนค่ะ เล่นเกมกันอยู่เนาะ เราจะไปชัดเจนยังไง อย่าเล่นเกมค่ะ ถ้าใครที่อยากได้ความชัดเจนกับเขานะคะ คุณต้องชัดเจนกับเขาก่อน ไพ่บอกว่าคุณอยากได้ความชัดเจนนะ แต่ตัวคุณยังเล่นเกมอยู่เลยอะ เหมือนคุณทั้งคู่มีความเป็นคู่กันนะ มีความเป็นคู่กันนะ ไพ่เนี่ยเห็นไหม ไพ่ The Lover ขึ้นนะ มีความเป็นคู่กัน มีความที่จะได้ไปต่อ มีการที่จะได้เป็นแฟน เป็นแฟนกันต่อไปได้นะ ถ้าเรียกร้องความชัดเจนก็อย่าเล่นเกมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้เลย อย่าเล่นเกม อย่าพยายามแบบ ทำอะไรให้มันดูซับซ้อนมากเกินไป อย่ามาแบบ เอ้ย ลองเชิงแบบหลอกๆล่อๆกันอย่างเงี้ย หลอกหลอกล่อ ไม่ใช่หลอก <laughs> หมายถึงว่าเหมือนแบบ อย่ามัวแต่ลองเชิงกันนะคะ มีอะไรก็ open mind ค่ะ พูดกันไปตรงๆเลย บอกกันไปตรงๆเลย ต่างคนต่างสวย ต่างคนต่างหล่อ เนี่ย คนนี้ก็ โอ้โห The World เลย เป็น The World เลยเห็นไหม อีกคนนึงก็ โอ้โห ก็มีดีเหมือนกันแต่เหมือนคุณจะดีลกับคนที่อายุน้อยนะ ใช่ไหมราศีเมษเหมือนช่วงนี้คุณกำลังดีลกับคนอายุน้อยนะหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่อายุน้อยเขาอาจจะเป็นคนหน้าเด็กก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่หน้าเด็กเขาอาจจะมีวุฒิภาวะความเป็นเด็กๆเล่นเกมอยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะชาวราศีเมษช่วงนี้นะต้องการความชัดเจน ก็อย่าเล่นเกมกันนะคะนะพูดอะไรพูดไปบอกไปชอบแบบไหนก็พูดชอบแบบไหนก็บอก โอเคแล้วก็กลับมาเป็นแฟนกันไหมตกลงไปซะมีเกณฑ์ที่จะรับปากตบปากรับคำกันสูงมากๆเลยนะก็ขอให้สมหวังนะคะชาวราศีเมษนะต่อไปนะคะสถานะต่อไปก็คือคนมีคู่จ้า คนมีคู่ชาวราศีเมษไพ่อยากบอกอะไรสำหรับคนมีคู่คะชาวราศีเมษเอ๊ะเด้งหน้าเด้งหลังมาอย่างเงี้ยเด้งมา2รอบแล้วอะเอาไป Queen of Wands นะคะ The Star ก็มา โอ้ร่วมสรรร่วมสร้างร่วมก่อโอ้ หู ไพ่ มีแนวโน้มที่โอ้โห โอ้โห คุณเจอคู่บุญคู่บารมีแล้วล่ะค่ะไปถ้าวางแผนเหมือนมีเกณฑ์ที่จะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินน่ะอยากทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกันใช่ไหม อยากจะร่วมสร้างกันใช่ไหมอยากจะมีรถอยากจะมีบ้านอยากจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีวางแผนกันไว้นะคะไปแนวโน้มที่แบบอยากโตอ่ะอยากมีครอบครัวและอยากแต่งงานและอยากแบบหรือคนที่แต่งงานแล้วก็อยากแบบ อยากมีสินทรัพย์ที่แบบมีร่วมกันเพื่อคนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ยังเป็นแฟนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของการแบบ เติมเต็มความสุขให้กันและกันเหมือนแบบ ถ้านะวันนี้ เรา พร้อมนะ เรามีอันนั้นดีไหมเรามีอันนี้ดีไหมเหมือนมันมีการวางแผนมาค่ะนะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะชาวราศีเมษ ทุกคนต้องสยบให้คุณแหละ ไม่ว่าจะใครก็เหอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ คุณเองอะค่ะน่าจะดิวกับคนที่ส่วนใหญ่แล้วนะอันนี้โบพูดกว้างๆเนาะส่วนใหญ่แล้วคุณน่าจะดิวกับคนที่มีความเป็นธาตุดินสูงเพราะไพ่เหรียญขึ้นเยอะมากทุกเรื่องเลย ธาตุดินก็พฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสนะลองดูนะว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะคะ ค่ะก็ตามนี้เลยนะความรักดีการเงินดีการงานก็ดีเลิศเลยชาวราศีเมษสาธุขอให้สิ่งที่ดีๆนะคะเป็นไปตามหน้าไพ่บอกเลยน้อมรับพรกันไปนะคะชาวราศีเมษที่นี้ใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็ทักส่วนตัวมาได้เลยนะอยากจะแบบว่าเพิ่มเติมนิดนึงว่าอุ้ยมันจะลงทุนตรงนั้นจะเอาทำตรงนี้กับคนนี้จะทำคนอันนี้กับคนนั้นแล้วไปในทิศทางไหนถ้าคุณอยากจะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆคุณทักส่วนตัวมานะคะนะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายแบบภาพรวมนะกว้างๆนะ ก็เอา energy ที่ดีๆไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจอะไรการใหญ่ๆก็ทักส่วนตัวมานะคะ มาดูกันว่าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณค่ะ ชาวราศีเมษ พลังและอำนาจในครั้ง ไพ่บอกว่าคุณน่ะ สีแดงกับสีเขียวเนี่ย สีแดงอ่ะบ่งบอกถึงอำนาจและบารมีนะคะ สีเขียวก็คือเรื่องของการเงิน ช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีทั้งอำนาจ มีทั้งบารมี แล้วก็ มีทั้งคนที่แบบว่าคอยที่จะ support คุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่พระพิฆเนศกำลังจะสื่อเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ สีแดงกับสีเขียวอ่ะมันตัดกันเนาะ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่คุณที่จะต้องเติมเต็มมันไปเติมเต็มมันซะ เหมือนช่วงนี้คุณแอบห่างวัดห่างบุญนะ ห่างการบำเพ็ญภาวนานะ อยู่กับสติอยู่กับปัญญาของตัวเองบ้างนะ อย่าวู่วาม อย่าหลงระเริง ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงก็อย่าท้อ ถ้าไม่อยากลงก็ไปต่อบุญต่อกุศล ช่วงนี้เป็นช่วงดวงขึ้นมากๆเลยค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 2124 นะคะ หรือ 214 ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เพราะว่าเลขชุดนี้ต้องแอบกระซิบนิดนึงว่ามันเป็นเลขแห่งความของความคิดเนาะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมอง การใช้สติใช้ปัญญาอะไรอย่างเงี้ยจะดีนะ พวกแบบทำเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย หรือวางแผนอะไรเงี้ยดีนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชาวราศีเมษน้อมรับพลังงานที่ดีๆไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะ อะไรที่เป็นคำแนะนำที่ดีๆก็น้อมรับไปนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ